เห็ดระโงกนะครับโงกสีส้มบ่
เมนจ้ะ อ้าแห้งแท้
ตะไคร่นะครับ
หอมหอม
นะครับ เป็นเงาเป็นกอเลย
ตัวนี้
นี่ครับเห็ดระโงก นี่นะครับ
จูม
เป็นแดงๆเลยครับบ้าน
มาเด้อจ้ะมาเด้อ มาเก็บเห็ดน้องหนึ่ง
ก่อแดง นี่ครับ
มัน
นี่ครับ เป็นจังใดบ้าง
แดงเต็มตาไอ้วิน
ตาใหญ่ ตาใหญ่ครับเป็นแดงๆเลยมื้อนี้ครับอันนี้ได้น้องหนึ่งบาน
ตัวนี้เห็ด สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกับบาวินกับน้องหนึ่งในเช้าๆที่ไหนน้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบจ้าเดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ในรอบสองเสมอนะครับที่มีโอกาสได้มาแต่เช้าเนาะเพราะว่าคุณพ่อหายดีแล้วครับไปหับมาแต่เมื่อวานนี่บอกแค่นึงเนาะหนึ่งเนาะ
จ้า จ้า
วันนี้ก็เข้าป่าพิกัด สำนักสงฆ์น้องจองของไข่นะครับอยู่ในเขตบ้านน้องแปนหมู่สามตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลังจากเมื่อวานจนได้ใส่ถุงนั่นหลังหนึ่ง
จ้า
ฝนก็ยัง เป็นยางอยู่ครับที่ยามมื้อเช้านี่เป็นเรื่องเบิ่งสิมีเฮ็ดหยังเนี่ยนะครับ
ไปจ้า
ไปครับ นะครับเริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งเห็ดองนกก่อนนะครับมองเมื่อวานนี่ครับ เห็นบ่น้องหนึ่ง
พอแล้วจ้า
ดอกแหลกดอกมัน
นี่จุ่มอีกจุ่มหนึง
ใช่น้องหนึ่ง
นี่ดิ
ขาเป็น ใบใหม่หลายนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
นี่ดอกใหญ่เพิ่นละครับ นี่บานอยู่นะน้องหนึ่ง
เงี้ยจ้ะ
เมื่อวาน บ่ได้เคลียร์บ่ได้หยังเนาะครับก็แนวนี่ละมามื้อนี้ก็ได้เก็บอีกเนาะน้องหนึ่ง
อุ้ย เมียนจ้ะ
คันเพื่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มายองก่อนครับ
พอได้เล่มเนาะ
แม่น เวลาตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบนาทีเลยครับหกโมงเช้าเนาะน้องหนึ่ง
จะได้กัน <laughs> แต่ว่าอากาศหนีหน่อยวินเนาะ
แน่นอนแห่งอากาศปีนี้ครับ อีกตัวนึงครับดูขา ทางนี้เลยน้องหนึ่ง
เฮ็ดละโงกไอ้นี่
ได้ละ
นี่ จุ่มหนึ่งบ่เนี่ย ละโงกเหลืองเนาะ
นี่ เกิดนำกันกระโพนเฮ็ดองนกนี่แหละครับ
เนียนจ้ะ
เห็ดละโงกบานผมเก็บมานะครับแยกกันหาจะที่แหลกละโงกขาวบานดอกหนึ่งครับ ทางนี้บาน
เห็ดโอ่งนกจ้า เอาเดี๋ยวจะดอก
เฮ็ดยังไงมาทาง
ตัวนี้โอ่งนกจ้า ตัวนี้เป็นเห็ดเผิงขมิ้นเด้อจ้ะนี่
อันนี้เด้อน้องหนึ่ง
ทางนี้เห็ดทานจ้ะ เอา
สะสมไปเรื่อยๆนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
หาเบิ่งเห็ดรสชาติดีครับ อยู่ข้างรถเอียงน้องหนึ่ง
ก็เป็นกออีหยังเลยวิ
โอ้เห็ดระโงกนะครับ โงกสีส้มบ่
แม่นจ้ะ
นะครับ เป็นเงาเป็นกอเลย
ตัวนี้อีหยังก็เป็นเจ๋ๆพี่ บุ้ย เห็ดละโงกกอเด้อจ้ะบานนี้ ตัวนี้ไข่
ตัวนี้ไข่ครับ อันนี้น้องหนึ่ง
นาเลสีชมพูจ้ะตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้
องค์นกจ้า
ลักษณะตูมใหญ่เป็นดอกหลังดอกสีเขียวเข้มเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดถ่านจ้ะ จูมเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา มีดอกแถมพอ ทานจ้า
ตัวนี้ทานใหญ่บ่น้องหนึ่ง
อุ้ยขาบ่มานำ
ทานใหญ่แต่ว่ากีบหน่อยครับ
บ่แม่นทานเลือดเนาะถ้าทานเลือดบายแล้วจะเป็นสีแดงเนาะ
แม่น แม่นบ่น้องหนึ่ง
โอ้ย แม่นเอาหนูติไรวิน เป็นนะคะตันตัน
นี่เลยน้องหนึ่ง
เห็ดละโงกเหลืองจ้ะโอ้ยขาน้ำไม่วินเด้อทาง
ครับ โงกเหลืองน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
นี่ครับ
สามจูมจ้ะอยู่นี่
จอมจุ่มเคิง
บ่คือหนูเอาวินได้อยู่
บ้านเพิ่นเอาว่าน้องหนึ่งนะ
เอาอยู่บานแข็งอยู่
รุ่นนี้สปอร์โลนเบิดเลยครับ นี่เลยน้องหนึ่ง
แดงหนาจ้ะ อุ้ยหาแม่
ครับ จุ่มงามเนาะ
จ้ะ เพราะมันเฮ็ดก่อหน่อยวินเนาะ เพราะมันอยู่พระลานออกแล้วบ่เนี่ย
นะครับหลากสีสันเห็ดป่า เป็นน้องหนึ่งอีกเลย
โอ้บ่ได้ไอ้วิน
ลาบ่ครับ
อ่ะเฮ็ดบ่มีขาไอ้วิน
แม่งกินขาเพิ่น
แม่น อืมผุนทั้งผุนอีกดอกหนึ่งไอ้วิน
แดงหนาป่ากอ มันเป็นป่ายางนาครับ
แม่นจ้ะ ตัวนี้เลือกเอาเนาะ
แมงก็มากินน้ำเน
ได้อยู่
แบ่งกันครับกับแมงใหม่
ก็หุ่มใหญ่แท้ไอ้วิน
หุ่มหรือดอก อ่ะเหลือก็ดอกใดเด้อ
ดอกนี้ได้ จ้ะ ใช่ไรวิน
นี่
นี่บ่ ดอกก็ใหญ่ได้อบัดนี้จ้ะ
ดีวะ
นี่ดี หุ่มก็ใหญ่เนาะ มันพี่น้องเฮ็ดก่อใหญ่บ่ไอ้วิน น้องหนึ่งว่าเนาะ
ดอกก็แม่นเห็ดก่อใหญ่ก่อหลวงครับ
พุ่นน่ะ
นี่ครับ
จูมเพิ่น โอ้ยผีไอ้วิน โอ้ยอ่อมเลย มามามา โอ้ย คุณผัวคุณแม่เฮ็ด
แกงก็หวานนะครับย่างก็แต่ว่าย่างนี่สีดำคือกันกับกอใหญ่บ่น้องหนึ่ง
บ่ไอ้วินบ่ดำได้นี่
เพราะว่าแดงหนาเนาะ
เมียนจ้ะ โอ้ย
นะครับ
โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดก่อใหญ่พี่
เป็นแดงๆเลยครับบ้าน
มาเด้อจ้ะมาเด้อ มาเก็บเห็ดน้องหนึ่ง
ก่อแดง นี่แหละครับภาษา
โอ้
ภาษาสากลมันเอิ้นก่อแดง อีสานบ้านเฮาแดงหนาใหญ่
เมียนจ้ะ ต้องปุ่นอีกได้วิน อุ้ย วินนี่ยางขามเฮ็ดน้องหนึ่งเลยวิน
บ่เห็นครับบางหัน เปิดไล่หาเบิ่งเอาตรงนี้ในป่าอุ้มลูกคก
พุ่นเลยวิน
ใช่เลย
หุ่มด่วนได้นี่หุ่มลูกหกได้
ดวนหน่อยบ่
แม่น
นี่นะครับแสงเพิ่นโลนลง
พี่ทั้งในอีก
เพิ่นก็เป็นจุ่มกันแนวนี้เนาะ
เห็นปะ
โฟกัสเลยจัดเลย ข้างทางนี่นะครับเพราะว่าเพิ่นรถจอดอยู่เพิ่น
กุญแจพุ่นเลยขอ
<laughs> ทางเพิ่นอยู่ว่าตรงนึง
จ้ะ
อีกนะครับ เห็นจังสีแข็งดีแห้งเลยครับเนี่ยเบิ่งท้องเพิ่นครับ
อุ้ย ยังล่ะนี่ มวนเลยไอ้วินเนี่ยนี่มวนเลยพอเฮ็ดหมูใหญ่
ดีครับ
เอา
ตูมเพิ่นนะครับ ซ้ำเฮ็ดก่อใหญ่ก่อหลวงเลยเนาะ
จ้ะพี่ไอ้วินดิ
ครับ แดดก็เห็นแดดแล้วครับ
โอ้ได้บ่ไรวินโอ้ได้อยู่ขาเอาดอกมัน นี่
แดดกำลังมานี่ตัวนี้พูหรือวะ
ใช่ต้นนั้นพูเลยไอ้วินตัวนั้น
มีเลี้ยง ย้ายมาหุ่มใหญ่แห่งนั้นหนึ่งเนาะ
โอ้ยถ้าเพิ่นโมหมูหน่อยวินเนาะ
แม่น
สองตานี่บ่ได้ว่าเลย
เป็นหลาขึ้นเบิดกระลายอยู่ครับ ครับนี่ก็หยาคมเปล่าเลย
เอา สิดึงแห้งก็บ่ได้ได้วินยานเนี่ยคุบเป่าเมียนเนาะ
ครับ พี่น้องนี่ก็มาบ่ขาดสายเลยครับ วังบาวินกันหนุ่งนึงมาแต่หกโมงเช้ากำลังลังของเมื่อก็มีเนาะ
นี่แต่ว่านี่เดี๋ยววินดอกหนึง
เพิ่นมาส่อง
เพิ่นมาส่งเนาะ
หมูเห็ดแดงหนาขึ้นมา
ถึงขาลายเป็นหมูเลยวิน
เพิ่นค่าลายไว้น้องนึงมา
พี่
เดี๋ยวนี้อุ้มลูกโคกของแท้
เที่ยง พี่
มาต้องเปิดต้องย่างแห้งนิดนึง เอาจังสิแล้วเนาะ
จ้า
ไปขูดแห้งแล้วเดี๋ยวเพิ่นบ่เกิดให้เจ็บอีกได้ครับ
พี่อีกดิ
ได้แล้วน้องนี่ ตัวนี้บางกว่าบางหันบนน้องนึง
เมียนจ้ะ
ยังเยื่องกันมาน้อยหนึ่งเลยครับ
เมียนจ้ะ
แต่ว่ากอใหญ่บ่ค่อยเหลือเหมือนนี้เนาะน้องนึง คือผมบอกให้ฟังนะครับเพิ่นมาเลาะใส่เลาะซอง
เมียน โอ้ยขา
เพราะว่าตลาดก็เป็นที่ต้องการเนื่อนครับ ช่วงนี้เนาะ
จ้า
นี่ครับ ตูมได้นี่เนาะน้องนึง
แม่นจ้ะกำลังงาม
เจ็ดดอกทั้งนี้
ทั้งสองดอก ขาเพิ่น ดอกนี่ถือ หญ้าคัดไว้
เป็นจังใดบ้าง
แดงเต็มตาไอ้วิน
ตาใหญ่ ตาใหญ่เอาเป็นแดงๆเลยมื้อนี้ครับ แดงเห็ดนะครับบ่แม่นแดงแนวอื่น ลักษณะการเกิดเพิ่นสิ ดันขึ้นมาเลยแนวนี้ได้ครับ อันนี้ได้น้องหนึ่งบาน
ตัวนี้เห็ดซุปนกแขกเด้อนี่จ้ะ
หรือเพิ่นเอิ้นว่า เห็ดปากปากนกแขกเต่านะครับสีแดงๆคือกัน ขาเป็นสีอยู่เลือกคล้ายๆเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกคือกันครับ รสชาติเด้น้องหนึ่งบานเรื่องรสชาติ
แกงเราจะเป็นสีเหลืองจ้ะรสชาติก็แซ่บคือกันจ้ะ
ตามสไตล์เห็ดป่าครับ
แม่นจ้ะ
หอมนะครับเนาะ
โอ้ยจูมพุ่นเนาะ
เอาผีก่อนหนึ่ง
จูมนี่ปาด ทั้งไต่ขาเอาเลย
ครับเบิ่งไกลๆลักษณะสีแดงสดใสเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้บานอยู่ได้น้อยวินเนาะ
แม่นถ้าบ้านเราจะออกเป็นสีส้มเนาะ
แม่นจ้ะ ตัวนี้ยังจูมอยู่ นี่ถ้าบานสิเริ่มดึงได้เด้อบัด ทางงะเนี่ย หลายขนาด ใช่หลายวินนี่จูมเพิ่น
จีบมาวันนี้
จีมเอาจากกันจูมบ่แม่นเฮ็ดปวกน้อยวินเนาะ
แม่น พี่น้องเลาะอยู่เพิ่นครับ เสียงรถ
ผู้เลาะก็เลาะ
เก็บข้างทางนะครับ
เฮ็ดก็เกิดบ่ไกลทางเนาะ
แม่น นั่งมองเพิ่นเอิ้นถามเลยนี่เก็บเห็ดหยังเพิ่นว่า
เพิ่นบ่เห็นมาจาก
ตูมเพิ่นว่ามันตูมเห็ดปวก
ขายาวบ่เนาะนี่เนาะ ตูมเพิ่น ขาอ้วนเนี่ย ตุปุอยู่
ครับ มาแล้วเพิ่นสิมาถาม
<laughs> ปาดขาเอาทางไตเลยเนาะ
ตัวนี้สิเป็นเห็ดดินทั่วไปได้ครับบ่แม่นเห็ดบ่คือเห็ดเผิงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ใต้ท้องมันก็จะเป็นกีบคือกันครับ
เอาไอ้วินหัวหลุด
นี่ครับ กล่องหมุนนำเลยได้น้องหนึ่ง ใช้อีกน้องหนึ่ง
พี่วินทางไกลได้บัด
เอาดอกบานมาให้พ่อพี่น้องเบิ่งในลักษณะ ว่าเป็นเห็ดปวกคือกันนะครับ ดอกว่าเป็นเห็ดปวกขาวดอเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ มาเอาทางพี่ก้อนน้องนึง งูเหลืองบ่
จ้ะ
ก็ว่าถ้าเห็ดชนิดนี้ออกแล้วเห็ดจากบางนี่นะน้องนึง
แม่นจ้ะ
คล้ายๆกันกับเห็ดทานหรือว่านาเลแหล้วครับ เป็นเห็ดสุดท้ายของหลอกเพิ่น ก็สิเป็นเห็ดแนวใหม่ออกอีกนะบัดเนาะ
แม่นจ้ะ
อีกครับเห็ดละโงก เก็บเห็ดโซบลูกแขกมาก็มาเห็นอยู่นะน้องนึง
จ้า
ทางอยู่เลยน้องนึงมัน
เห็ดโขไข่วินแม่นเลย งามแห้งแท้
ตะไคร่นะครับ
หอมหอมเลยจ้ะ คุณนะ พี่
นี่ครับ ซูมมาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ นี่เด้อีกดอกหนึ่งไอ้วินอุ้ย ว่ามันมดตะนอยบ่นี่ วิ
เป็นเห็ดไข่บ่น้องหนึ่ง
เฮ็ดอิหยังล่ะนี่ไอ้ แดงหมาบ่
มันไข่เขียวบ่
กินคือๆอยู่เลยล่ะไอ้วิ
ไข่เขียวที่นี่
อิหยังล่ะไอ้วินเนี่ย
งูขาว
ดอกหนึ่ง
มันสอง
ดอกเดียวไอ้วินน่ะเพิ่นอันนี้ดันไว้งาใหม่ขึ้นมาเพิ่นสี บนดินจ้ะยังยั่งอยู่จ้ะ
ทางนี้ออกใหม่เนาะ
จ้ะ
หนึ่ง
ตา
บดดินยักษ์ เพิ่งบดบดดินครับ นี่ครับ จะมีค่าจอยจะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งบาน
หอมแห้งไอ้วินเฮ็ดไข่จ้ะ
เห็ดตักไข่ เห็ดยังอีกหนึ่งหนึ่ง
ย่างเข้ามาข้างๆเฮ็ดละงูขาวจ้ะ
นี่นะครับ
จูมจูมกำผาอีกแล้วจ้ะ
นี่แหล้วนะครับหาจนมาหอดฟังวัดนะครับ ตอนแรกเขาทั้ง พนะครับส่วนน้องแปลก แล้วก็โง่ขึ้นข้ามเตนอ้อมลงมาหา หัววัดนี่แหละนะครับสำนักสงฆ์น้องจองห้องให้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับแต่ว่าสิไปส่งของอยู่เนาะครับมื้อนี้ ส่งเห็ดให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะครับผมท่านที่สั่งมานะครับ อ่ะไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ อ่ะเป็นจังได๋น้องหนึ่งมื้อนี้
มันก็ยังหมานอยู่หน่อยวินเนาะ
นี่เป็นเห็ดดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ส่วนหลายนะครับเวลาก็เหลือหลายอยู่ได้ครับมื้อนี้ครับ สิไปส่งเห็ดคือว่านะน้องหนึ่งเนาะ
สิบ่ทันเวลาเพิ่นเนาะ
แม่นเป็นเห็ดหยังเนี่ยน้องหนึ่งเบิ่ง
ตัวนี้ก็เป็นเห็ดแดงหนาหน่อยวินเนาะเห็ดไข่จ้ะ
แม่นแดงหนาเห็ดไข่
เห็ดละงูเนาะ
แม่นทางนี้ก็
เห็ดองนกน้ำจ้ะตัวนี้ก็มีเห็ดทานเห็ดซบนกแขก เห็ด นี่
บดดินก็มีนะครับ
บด สองสามดอก แต่ก็
ก็ยังมื้อนี้ได้ตาเครื่องอยู่นะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะกระตาใหญ่เฮากับกระตากลางเฮาก็ถือว่าหมานอยู่หน่อยวินนะ
แม่นเป็นเห็ดรวมๆครับ
จ้า เอาแล้วนั่นจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอมินก็พาพี่น้องเขาป่าน้องจองเนาะจ้ะเนาะสำนักสงฆ์น้องจองของให้มื้อนี้ก็มานี่จ้ะพี่น้องได้กระตาใหญ่หนึงแล้วก็เครื่องกระตากลางเนาะจ้ะเนาะแต่ก็ส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงนะเด้อจ้ะพอหมู่บักใหญ่จ้ะพี่น้องพี่แต่เพิ่นหมู่พี่เบิดเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่สั่นได้หลายกว่านี้อยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอมินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดไม้ใดเห็ดหยังสิออกพี่น้องสิได้ฮู้เทิงชนิดเห็ดแล้วก็สิได้ฮู้หมองหานำเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าวันนี้นะครับผม ในวันจันทร์ที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม วันนี้ก็ยังมีความหมานอยู่นะครับเกือบสองตานะครับได้ตาเครื่อง เป็นเห็ดรวมๆขึ้นของหนึ่งบอกนะครับผม ก็มื้ออื่นนี่ก็ท้ารุ่นมึงนะครับอาจจะได้เปลี่ยนหมองเปลี่ยนไม้นะครับ ไปหาหมองใหม่นะครับผมเพราะว่ามื้อนี้มีธุระเนี่ยนะครับ มื้อนี้ก็ หูว่ามีคนหลายก็ยังมานะครับเพราะว่าสิฟ้าออกเมื่อนะครับ ก่อนจากการวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่าน ที่เขามารับชมคลิปนะครับผมจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ